สวัสดีครับ คำขอมในภาษาไทยวันนี้ขอเสนอคำว่า ดึกดำบรรพ์ครับ คำว่า ดึกดำบรรพ์หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างแล้ว มีความหมายว่าเป็นเรื่องเก่ามาก เป็นเรื่องโบราณ บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า ชักนาคดึกดำบรรพ์คือมีคำว่า ชักนาค เข้ามาร่วมในคำนี้เป็นชักนาคดึกดำบรรพ์ คำว่าชักนาคกับคำว่า ดึกดำบรรพ์ต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอน นานมาแล้วที่มีเรื่องเล่าตำนานการเกิดนางอัปสรและการกวนเกษียรสมุทรร่วมกัน ระหว่างยักษ์กับเทวดา เกษียรสมุทรเป็นทะเลของน้ำนม ตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นวรรณกรรมมหาภารตยุทธและในภควัตปุราณะ ซึ่งเล่าเรื่องถึงครั้งที่พระอินทร์เสด็จลงมาบนโลก และได้พบกับฤาษีทุรวาสที่รับดอกไม้สักการะจากพระแม่ปารวตี แต่ฤาษีเห็นว่า หากตนคล้องดอกไม้จากพระแม่คงจะไม่เหมาะสม จึงได้ถวายดอกไม้นั้นแก่พระอินทร์ เมื่อพระอินทร์รับแล้ว ก็ทรงมอบแก่พระชายาอีกต่อหนึ่ง แต่ด้วยกลิ่นของดอกไม้ทำให้พระชายามึนเมาจึงทิ้งไป ฤาษีเห็นดังนั้นก็โกรธ จึงสาปแช่งพระอินทร์และบริวารให้อ่อนกำลังลง และพ่ายแพ้ในสงคราม เมื่อสาปแช่งดังนี้แล้วฤาษีก็เดินจากไป พลันกำลังของเทวดาก็ลดลงกึ่งหนึ่ง และเมื่ออสูรทราบข่าวพระอินทร์โดนสาปแช่ง จึงได้ยกทัพไปตีสวรรค์ ทำให้พระอินทร์พ่ายแพ้ และเพื่อฟื้นคืนกำลังจึงต้องทำการกวนเกษียรสมุทรให้เกิดน้ำอมฤตที่เมื่อดื่มกินจะเป็นอมตะและกำลังมากขึ้นกว่าที่เคยมี พระนารายณ์ได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการย้ายภูเขามันทรคีรี ซึ่งเป็นภูเขาที่เป็นแหล่งกำเนิดมณีนพรัตน์มาไว้เกษียรสมุทร แต่เนื่องจากเทวดาฝ่ายเดียวไม่สามารถกวนเกษียรสมุทรให้สำเร็จได้ จึงต้องชักชวนอสูรมาด้วย โดยเทวดาออกอุบายว่าจะแบ่งน้ำอมฤตครึ่งหนึ่งให้ ในการกวนเกษียรสมุทรได้ใช้ภูเขามันทรคีรีเป็นแกนกลาง โดยมีพระนารายณ์ประทับนั่งบนภูเขามันทรคีรี และได้แบ่งภาคของพระองค์ กลายเป็นเต่ากุรมัตรองรับอยู่ใต้เขา ใช้พญานาควาสุกรี ใช้ต่างเชือกพันรอบเขา โดยให้ฝ่ายเทวดาดึงที่ฝั่งหาง ให้ฝ่ายอสูรดึงที่ฝั่งหัว ทั้งสองฝ่ายก็ช่วยกันดึงไปมา ระหว่างที่กวนเกษียรสมุทรพญาวาสุกรีที่ถูกดึงไปมาก็เกิดเวียนหัว จึงสำรอกพิษร้ายกระเด็นไปโดนเหล่าอสูร เป็นที่ปวดแสบปวดร้อนจึงเป็นเหตุให้เหล่าอสูรมีหน้าตาผิวพรรณตะปุ่มตะป่ำนับแต่นั้นเป็นต้นมา ระหว่างที่กวนเกษียรสมุทรดำเนินไปได้ 1,000 ปี ได้เกิดสิ่งมงคลออกมาจากสมุทร14 สิ่งลอยออกมา แต่เมื่อกวนจนได้น้ำอมฤตมาแล้ว เทวดาก็ออกอุบายหลอกอสูรเพื่อให้พวกตนได้ดื่มน้ำอมฤตก่อน แต่ราหูได้แปลงตนเป็นเทวดาทำให้ได้ดื่มน้ำอมฤต พระอาทิตย์กับพระจันทร์ทราบเรื่องจึงฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงขว้างจักรตัดราหู ขาดเป็นสองท่อนแต่ไม่ตาย เพราะได้ดื่มน้ำอมฤต ทำให้เป็นอมตะแล้ว ราหูจึงโกรธแค้นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ เมื่อเจอกันครั้งใดก็จะอมพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ซึ่งวรรณกรรมนี้ถูกถ่ายทอดมาเป็นความเชื่อดั้งเดิม ของคนในบริเวณสุวรรณภูมิ ที่เชื่อว่าจันทรุปราคาและสุริยุปราคาเกิดจากราหูอมพระจันทร์และพระอาทิตย์เอาไว้ ความเชื่อในวรรณกรรมนี้ปรากฏให้เห็นได้ เช่น บนผนังกำแพงคดของนครวัด และประติมากรรมชั้นขาออกของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คำว่าดึกดำบรรพ์มาจากภาษาขอมว่า ตึกตะบัน หมายถึงการตำน้ำ หมายถึงพิธีกวนเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนม ตึก แปลว่า น้ำ ตะบัน หมายถึงครกและสาก เราคงเคยได้ยินคำว่า ตะบันหมัก ก็นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทย คำว่า ดึกดำบรรพ์จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีอีกเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ